เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Haikyu Fly High กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำ ห้า วิธีการฟาร์มไวที่หลายๆ คนอาจจะมองข้าม และบางคนอาจจะยังไม่รู้ หลังจากเลเวล สามสิบ เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะต้องควรทำถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ครั้งหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนสำหรับหัวข้อที่เราจะพูดถึงใน part นี้นะครับ ผมแบ่งออกเป็น ห้า หัวข้อหลักๆนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาถึงเลเวล สามสิบ ได้ครับ จะต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าตั้งแต่เลเวล ยี่สิบหก เป็นต้นไปนะครับ เขาจะต้องใช้ อี พี จำนวนมหาศาลมากๆครับในการอัพเลเวลแต่ละครั้ง และในส่วนนี้ครับมันอาจจะต้องมีปัจจัยหลักสำคัญครับที่เราจะต้องซื้อพลังงานที่มากยิ่งขึ้นสำหรับในกรณีที่เราอยากจะเติบโตได้ไวภายในตัวเกม Haikyu Fly High นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาแชร์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกครับเดี๋ยวเรามาว่าในเรื่องของพลังงานในตัวเกมกันก่อนครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าพลังงานเป็นปัจจัยหลักสำคัญครับในการฟาร์มทรัพยากรส่วนใหญ่ของทางตัวเกม แต่ไม่ใช่ว่าพลังงานเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ทุกคอนเทนต์นะ เพราะบางคอนเทนต์ของตัวเกมเนี่ยเราสามารถลงได้ตามปกติเลย โดยที่ไม่ต้องมีพลังงานมาเกี่ยวข้อง และพลังงานครับเขาก็จะสามารถรีของเขาได้เรื่อยๆ ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถซื้อพลังงานเพิ่มเติมได้นะครับผมก็ซื้อไปหลักประมาณ หนึ่งร้อย เพชรนะครับแล้วเราก็หยุดเลย แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมอยากเติบโตได้ไวขอซื้อเพิ่มได้ไหม สามารถซื้อเพิ่มได้ครับ แล้วก็สามารถล็อกอินรับข้าวปั้นตามช่วงเวลาได้นะครับ ตั้งแต่ตอน สิบเอ็ดโมงแล้วก็ตอน หนึ่งทุ่มนั่นเอง นอกจากนี้ครับในกรณีที่ข้าวปั้นเราเกินนะครับผมในภารกิจนี้มันก็จะมีในส่วนของงีบยามบ่ายครับที่เราสามารถดองข้าวปั้นสูงสุดนะครับได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ หน่วยครับก็คือสามารถเก็บพลังงานส่วนเกินได้แค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับในกรณีที่เราพลาดหรืออะไรไปก็สามารถดองในส่วนนี้ได้หรือว่าวันใดวันหนึ่งเราไม่ได้เข้านะครับแต่จะต้องบอกก่อนว่าเราจะต้องทำการเพิ่มเลเวลค่า Active สูงขึ้น ถ้าเราเพิ่มเลเวลค่า Active สูงขึ้นครับปริมาณการดองพลังงานตรงส่วนนี้มันก็จะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในกรณีที่รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เราไม่ว่างไม่มีเวลาเข้า ในส่วนนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถดองพลังงานได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างต่อมาครับ การใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยเราจะต้องใช้ในจุดไหนนะครับผม โดยปกติแล้วนะครับที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆไปนะครับผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยลงในพวกแมตช์ฝึกซ้อมจะดีที่สุดนะครับบางคนถามว่าเอ้ยพี่ทำไมผมไม่เอาพลังงานไปเดิน quest หลักมันไม่ดีหรอใน quest หลักเนี่ยเราได้ทั้งเพชรได้รับทั้ง อี พี ใช่ครับ จริง ๆ อยู่ว่าถ้าเราเอาลงในส่วน quest หลักเนี่ยเราได้ในส่วนนี้กลับมาเยอะมากครับ แต่อย่าลืมว่าในการลงใน quest หลักแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องใช้พลังงานทั้งหมด สิบ ก้อน ซึ่งมันจะเป็นการได้รับทรัพยากรแบบภาพรวมนะครับหรือว่าโดยรวมเนาะได้รับเพชรได้รับทองได้รับตั๋วอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราไม่รีบครับในส่วนของ quest เนี่ยดองไว้ได้เพราะสุดท้ายแล้วหลังจากที่เราจบ quest บท สิบ ไป สิบเอ็ด ก็จะต้องมี max level ในการลงต่อซึ่งโอ้โหกว่าจะแบบจะได้ลงครับมันอีกนานมากๆถ้าใครไม่รีบครับก็สามารถเก็บไว้เพราะอย่างน้อยครับในส่วนพวกภารกิจพวกนี้ครับมันจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถลองมาคำนวณเพชรได้ว่าเอ้ยเนี่ยกว่าจะถึงบทสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เพชรเท่าไหร่นะครับผมนี่ก็ได้ไปแล้วคือเกือบเกือบร้อยกว่าเพชรนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถมาฟาร์มในส่วนนี้เก็บไว้ได้ แต่จะแนะนำว่าให้ลงแมตช์ฝึกซ้อมเนี่ยจะดีที่สุด แต่ในแมตช์ฝึกซ้อมครับการลงให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับผมจะแนะนำว่าให้ลงในส่วนของโรงเรียนอาโอบะโจไซกันก่อน เพราะว่าโรงเรียนอาโอบะครับเราจะได้รับในส่วนของคู่มือฝึกซ้อม แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง ซึ่งพวกนี้เราไปฟาร์มเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็โควต้าในการคูณสองต่อวันเนี่ยวันละห้าครั้ง การที่คุณจะใช้โควต้าแต่ละครั้งครับคุณจะต้องดันพลังทีมให้สูงก่อน แล้วเราต้องลงให้ผ่านครับจากนั้นก็ค่อยมากวาดล้าง พอลงตรงส่วนนี้เสร็จแล้วครับค่อยไปลงในส่วนของ อี พี ตรงส่วนนี้ได้ แต่ในส่วนของ อี พี ครับมันมีจุดชดเชยกันได้นะครับผมในกรณีที่เราอยากได้ อี พี เพราะว่าในส่วนของระบบเกมครับมันจะมีในส่วนของการฝึกซ้อมเข้มข้นสำหรับฝึกซ้อมเข้มข้นครับเรียกง่ายๆครับว่าระบบบอท idle ตามระดับพลังที่เราผ่านด่านนะครับผมก็มันจะสามารถดองระยะเวลาได้นะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายเนาะอันนี้จะเป็นระยะเวลา idle เราสามารถดองได้และในส่วนของระยะเวลา idle ครับเราจะได้รับ อี พี ตัวละคร แล้วก็ศักยภาพนะครับซึ่งการที่เราจะสามารถได้รับพวกนี้เยอะขึ้นครับเราจะได้รับยังไง ก็คือการที่เราท้าดวลด่านไปเรื่อยๆครับยิ่งเราอยู่ชั้นที่สูงขึ้นเนี่ยทรัพยากรที่เพื่อนๆจะได้รับเนี่ยมันก็จะยิ่งมากขึ้น ซึ่งสามารถสังเกตทางด้านขวาล่างได้เลยครับว่าไอเนี้ยก็คือรางวัลในแต่ละ stage ที่เราผ่านไป ถ้าผมผ่านในส่วนของ stage ชั้นที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครับ ผมจะได้รับ อี พี สามพัน เพชร สิบ แล้วก็น้ำยาอัพศักยภาพอีก หนึ่งร้อย ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน ไม่ต้องใช้พลังงาน เราก็สามารถได้รับจากจุดนี้ไปนะครับ ในส่วนนี้ก็แนะนำว่าอย่าลืมลงฝึกซ้อมกันด้วย หลังจากลงฝึกซ้อมเสร็จแล้วครับ ก็จะเข้าสู่ระบบโรงยิม ระบบโรงยิมครับ หลักๆที่เราจะได้รับครับก็คือทองนะครับผม แล้วก็แพ็กสุ่มผู้เล่น R นะครับ ซึ่งถามว่าแบบเอ้ยมันก็ไม่ได้สำคัญ แต่สิ่งที่ต้องการครับ นี่กล่องสุดท้าย มันก็คือแพ็กสุ่มผู้เล่นที่เป็นเศษนะครับระดับ เอส อาร์ โดยที่พวกนี้เราสามารถกดท้าดวลจีได้ปุ๊บมันก็จะทำการเอาทีมเราเอามา วี เอส กับทีมฝั่งตรงข้าม ถ้าชนะเราจะได้รับ อี พี เห็นไหมเราได้รับ อี พี แล้วก็ตั๋วเนี่ยเราสามารถดองได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ใบครับ ซึ่งตั๋วนี้ได้รับจากอะไรครับ นั่นคือการที่คุณลงแมตช์ฝึกซ้อมกับโรงเรียนต่างๆ คุณก็จะได้รับตั๋วนี้กลับมา แล้วเวลาได้รับกลับมาครับ เราก็เอามาลงตรงส่วนนี้ครับ เราก็จะได้รับ อี พี ซึ่งมันเป็นผลสืบเนื่องไว้ทุกคน ได้รับพลังงานในการเอามาพัฒนาทักษะของตัวละคร แล้วเรายังได้ตั๋วเอามาหา อี พี เพิ่มเติม โดยที่เราไม่ต้องเอาไปลงในส่วนของ อี พี เลยนะครับ มันก็จะเป็นการใช้ประโยชน์ได้หลากหลายแบบครับ ซึ่งเราสามารถท้าดวลพวกนี้ไปได้เรื่อยๆครับ จนกระทั่งท้าดวลจนจบนะครับ เมื่อเราท้าดวลจนจบแล้วนะครับปุ๊บ อ่ะ เราสามารถกดรีเซ็ตได้ เขาก็ทำการคัดคนใหม่มา แต่ในส่วนนี้ครับ เราสามารถ set line up ป้องกันของเราไว้ได้นะครับ ในกรณีที่เรากลัวแบบว่า เอ้ย ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะมาตีเราเนี่ยเรากลัวจะยืนไม่ไหวสามารถ set line up ได้ แล้วทีนี้ก็จะเป็นประวัติการป้องกันของเรานะครับผมก็มีป้องกันสำเร็จล้มเหลวบ้างสลับกันไป แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการป้องกันสำเร็จนั่นเอง โอกาสที่จะเจอเราเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึง แล้วถ้าเราอยู่อันดับสูงขึ้นครับ การป้องกันที่สูงขึ้นของรางวัลที่เราจะได้รับกลับมาก็จะเยอะขึ้น แพ็กเกจต่างๆเนี่ยเราก็สามารถได้รับในส่วนนี้ไปนั่นเอง ซึ่งมันเป็นการได้รับของแบบสืบเนื่องเนาะ ส่วนแมตช์ชนะต่อเนื่องครับ ก็จะเป็นการลงแบบต่อวัน ก็อย่าลืมลงในส่วนนี้เก็บดาวด้วยทำสองทีมในการลงเราจะได้รับทรัพยากรกลับมาเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้พลังงานด้วยนะ สนามแข่งขันครับ อันนี้ก็จะใช้สิทธิ์ในการลงวันละ ห้า ครั้ง สามารถ reset คู่แข่งได้ครับ ที่พลังอ่อนกว่าเราก็สามารถกดในส่วนของชนะทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าลงกับพลังที่มากกว่าครับ มันจะมีแต้มด้านบนเห็นไหมว่าจะเราจะได้แต้มเท่าไหร่ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า เอ้ยพี่ ผมแบบพลังผมเยอะอยู่แล้วนะครับ ห้าหมื่น หกหมื่น ครับ กด reset หาคนที่เราสามารถเคลียร์ได้ในกรณีที่เราแบบ เอ้ย เวลาไม่พอนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ แต่ถ้าเวลาพอก็กดท้าดวลไปได้เลยครับ ถ้าเราชนะเราก็จะได้รับแต้มกลับมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ แต้มนะครับ ตามหัวด้านบนที่เพื่อนๆเห็นตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับ และดังต่อมาครับคือทดสอบความถนัด ในส่วนของการทดสอบความถนัดครับ มันก็จะมีการปลดตามวัน แนะนำว่าควรลงนะครับ หลักๆเลยคือคุณได้รับเพชร ใครที่เป็นสายดองกาชาหรือว่าอยากจะสุ่มกาชาต่อไอเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาด เราได้รับทรัพยากรได้รับเพชรครับ แล้วก็นี่เห็นไหม คุณจะได้รับตั๋วความทรงจำด้วยเอาไว้สุ่มตัวละคร แล้วก็เศษผู้เล่น สาม ดาวไอเนี้ยสำคัญมากๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้เป็นวัตถุดิบหลักๆ ในการพัฒนาตัวละครนะครับผม เพราะว่าบางคนที่แบบว่าเอ้ยมีผู้เล่นเนี่ย เราอยากจะปลด max level ของผู้เล่นเนี่ยจะปลดยังไง ก็คือการหาผู้เล่นที่เป็นระดับ เอ็น สาม ดาวครับ มาเป็นวัตถุดิบให้กับตัวละครของเรากินนั่นเอง และตอนนี้ครับผม โอ้โห ผมขาดอีกแค่หนึ่งตัวละครครับ ผมก็จะสามารถปลดล็อกตัวนี้ไปเป็นเลเวลต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ทักษะผมก็ปลดเต็มแล้ว skill ผมอัพไปเลเวลสอง หนึ่งอันนะครับผม ตอนนี้เป็นเลเวล skill เลเวลห้า เพราะว่าผมได้ทำการสุ่มต่อนะครับเพื่อนๆ ตัวเกมจะมีระบบการการันตีอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ roll ใช่ไหมครับ ผมก็สุ่มต่อให้ถึงประมาณ สองร้อย roll เพื่อเอาตัวละครเขาอีกหนึ่งชิ้น เพราะตัวนี้มันก็จะเป็นตัว meta ที่ได้รับความนิยมในเซิร์ฟเวอร์นอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเซตทีมตบแรงนะครับผม แล้วก็อีกประมาณ สาม วันก็จะมีการอัปเดตตู้ตัวละครต่อไปนะครับ ก็ที่เหลือก็อย่าลืมเตรียมกาชากันด้วยนะ จะได้มีกาชาในการสุ่มตู้ตัวละครต่อไปกันด้วย และลำดับการพัฒนาตัวละครครับ ผมเคยทำอธิบายไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถกดที่ตัว i ทางด้านขวาได้ พยายามดู line up ทีมนะว่าเราจะเล่น line up ทีมแบบไหน ถ้าคุณเน้นทีมตบแรง คุณก็ควรอัพสมาชิกทีมที่เป็นการตบแรง แต่ถ้าคุณเล่นในส่วนของทีมบุกไวนะครับ เราก็ดูว่าเออคาราโซโนะตัวไหนเราจะอัพกันบ้าง พยายามอัพแต่ละตัวเป็นลำดับนะครับ แล้วก็เมื่ออัพเป็นลำดับแล้วการพัฒนาเนี่ยก็ค่อยๆปลดไปนะครับ ไม่งั้น ทรัพยากรจะไม่เพียงพอต่อการปลดตรงกลางนะครับ ดูว่าปลดแล้วมีผลกับทีมมากที่สุด อันนี้คือหลักสำคัญในการปลดความสัมพันธ์ในการพัฒนาเนาะ และก็จะได้รับในส่วนของ skill point ที่จะเป็นการเพิ่มสมรรถนะของตัวละครตัวนั้นเนี่ยให้เก่งยิ่งขึ้นนั่นเอง หลักสำคัญในการดูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รอบแรกอิงกับทีมก่อน แล้วหลังจากนั้นครับค่อยมาโฟกัสแบบเก่งเองอ่ะ เก่งตัวเดียวเลยปลดเลยเนี่ย เก่งตัวเดียวเนี่ย เก่งตัวเดียวเนี่ยก็สามารถปลดได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ วิธีการพัฒนาตัวละครยังไงให้ไปได้ไว ซึ่งผมอธิบายในส่วนของการได้รับความสำเร็จแบบสืบเนื่องนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถเติบโตได้ไวภายในตัวเกม Haikyu Fly High นั่นเองสำหรับวันนี้ครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัย ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ